สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับวันนี้ ผมจะนำภาพเก่าๆของโบราณสถานดอนธาตุนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าดอนธาตุนั่นเองนะครับ เป็นภาพเก่าของโบราณสถานดอนธาตุนะครับซึ่งยังไม่ได้ บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับยังไม่ได้ปรับปรุงหรือบูรณะเลยนะครับแต่ภาพ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับภาพนี้ผ่านการบูรณะแล้วนะครับก็คือ มีการซ่อมแซมนะครับที่ เป็นซากปรักหักพังเอามาก่อรวมตัวกันเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการปฏิสังขรณ์เป็นการบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ ผมมีภาพเก่านะครับซึ่งผมไปครั้งแรกเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะครับ เมื่อ10กว่าปีที่แล้วยังไม่ได้บูรณะน่าจะเป็น ซากปรักหักพังของโบราณสถานดอนธาตุแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยนะครับเป็นภาพเก่าที่ยังไม่ได้บูรณะนะครับจะแตกต่างจาก ภาพนี้มากเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับโบราณสถานดอนธาตุเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะครับซึ่งมีหลวงพ่อ อาศัยอยู่ที่นั่นด้วยนะครับพักจำพรรษาอยู่ที่นั่นนะครับ แต่ตอนนี้หลวงพ่อไม่อยู่แล้วนะครับผมไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ จะเป็นซากปรักหักพังแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ธาตุ อันเล็กนะครับจะอยู่บนจอมปลวกแบบนี้เลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ เขาถากถางออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการบูรณะนะครับนี่ครับ สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับโบราณสถานดอนธาตุนะครับ จะตั้งอยู่บนจอมปลวกแบบนี้นะครับแล้วก็มีหลวงพ่อนะครับมาอาศัย จำวัดอยู่ที่นี่นะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมไปไม่เจอหลวงพ่อแล้วนะครับและ พระประธานองค์ใหญ่สวยงามนะครับที่เมื่อก่อนก็ตั้งอยู่แบบนี้นะครับ ก็ได้ถูกอัญเชิญเข้าไปอยู่ใน ดอนธาตุเรียบร้อยนะครับอยู่ข้างในตัวดอนธาตุเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับนั่นก็คือภาพเก่าๆนะครับที่ผมเคยไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้วแล้วผมก็ได้ถ่ายเก็บเอาไว้นะครับซึ่ง มีค่ามากนะครับล้ำค่ามากนะครับคนรุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าเขา บูรณะเสร็จแล้วก็ดูสวยงามขึ้นเลยนะครับนี่ตอนนี้เป็นซากปรักหักพังอยู่เลยนะครับเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดชชาติพวงเกตรายงาน